สำหรับใบนี้นะคะจะเป็นพอร์ตนะ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นลาย C สีกาแฟนะคะ แล้วเขาก็จะพิมพ์ลายหัวใจนะคะ นี่ด้านข้างด้วยนะคะ ด้านหลังด้วย แล้วก็ฐานกระเป๋าก็มีนะคะ ตัวนี้ตัวสายเขาจะเป็นหนังสีแดงนะคะ แต่แบบไม่ได้สีแดงเข้มนะ เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ ขีบกระเป๋าก็แดงเลือดหมูนะ ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ เอ่อ ต้องมีลูก ต้องมีลูกค้าถามนะคะ ว่าใบนี้สามารถใส่ สิบสาม Pro Max ได้ไหมนะคะ เดี๋ยวนุ่นใส่เป็นเคสให้ดูนะคะ ตัวนี้คือเคส สิบสาม Pro Max นะคะ สามารถใส่ได้นะคะ ก็คือใส่เข้าแล้วก็ดึงออกสบายนะคะ ส่วน เอ่อ กระเป๋าสตางค์ยาวใส่ได้ไหม ใส่ไม่ได้นะคะ เพราะตัวกระเป๋าตังค์ยาวเขายาวกว่าใบนี้นะคะ แล้วก็ที่จะเจอกระเป๋าสตางค์สั้นนะคะ รุ่นนี้ รุ่นนี้สามารถใส่ได้ไหม ใส่ได้ค่ะ แต่ด้วยความที่ว่ารุ่นนี้กระเป๋าสตางค์สั้นเขาจะอ้วนหน่อยนะคะ เลยจะทำให้กระเป๋าตัวนี้เขาตุ้ยนุ้ยไปด้วย แต่ว่าสามารถรูดซิปปิดได้นะคะ แต่เขาก็จะตุ้ยนุ้ยแบบนี้นะคะ อ่า ถ้าจะแนะนำนะคะ แนะนำให้ใช้เป็นกระเป๋าสตางค์สั้นแบบบางนะคะ แบบรุ่นนี้นะคะ บางๆแบบนี้นะคะ คือใส่เข้าไปอ่ะสบายมาก คือเขาจะไม่ทำให้กระเป๋าตัวนี้ตุงนะคะ เพราะเขาแบบพอดีกระเป๋าของเขา แล้วก็รูดซิปได้ด้วยสบาย ส่วนอีกรุ่นหนึ่งที่จะเจอคำถามก็เป็นรุ่นสั้นเหมือนกันนะคะ รุ่นนี้สามพับอ้วนๆใส่ได้ไหม ใส่ได้ค่ะ แต่ว่าก็เหมือนเดิมนะคะ ตุงนะคะ อ้วนแบบนี้เลย อ่า ก็แล้วแต่นะคะ ลูกค้าท่านใดชอบแบบไหนก็ตามนั้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ด้านในเขาก็จะเป็นช่องโล่งๆแบบนี้ก่อนนะคะ หนึ่งช่อง แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ เขาก็จะเป็นช่องเล็กให้หนึ่งช่องนะคะ ส่วนฝั่งตรงข้ามเขาก็จะมีช่องใส่บัตรให้สองช่อง อ่า ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะ คือสามารถสะพายบ่าแบบนี้ อ่า สะพายบ่าแบบนี้ได้นะคะ ถ้าว่าสั้นไปนะคะ ลูกค้าสามารถซื้อสายเติมจาก Shopee ได้นะคะ เป็นลูกเล่นเพิ่มนะคะ เขาก็จะทำให้ตัวเนี้ยเขายาวขึ้นนะคะ เป็นสายสักประมาณคืบหนึ่งนะคะ เป็นสายมุกหรือสายหัวใจอะไรเงี้ย เขาจะมีลูกเล่นให้นะคะ หรือถ้าลูกค้านะคะ มีสายสะพายสายโซ่ที่เป็นสายสะพายยาวนะคะ ก็สามารถเอามาคล้องใส่ได้นะคะ สะพายแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ เล็กๆน่ารักอ่ะ ลองดูนะคะ ใครชอบ